สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะมากับช่องป๋าบอลคนน่านค่ะ
สวัสดีครับผม
มาค่ะพี่น้องมากิน ลาบสองใจก้อยสองใจแบบดิบค่ะของป๋าบอลกับแบบสุกของส้ม มาค่ะแซ่บๆก็ส้ม นำเสนอ ดอกข่า
ว้าว
ได้มาสองดอกค่ะพี่น้อง ไปลักเก็บเอาอยู่เฮือนยา
รีบ กินก่อนจะหมดฤดูเนาะ
ค่ะมันเริ่มบ่มีแล้วเด้ค่ะ
ครับ
ดอกข่า ป๋าข้าวเหนียว
โอ้โห
มีลิ้นฟ้าเนาะค่ะหรือว่าเลขเพกาสตอ ผักหลายค่ะ ฝากกดติดตามช่องป๋าบอลคนน่านเด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจเพื่อนเนี่ยค่ะ
เอานะ
ค่ะ
โอ้
ลาบสุก
ก้อยเนาะเขาเรียก
อันนี้ก้อยขม หัวปีพร้อมค่ะ ใบหยังปลา <coughs>
อืม
ทางเหนือเพิ่นสิกินกับ
ใบจะลิว
ทางเหนือเพิ่นสิกินกับซุปหน่อไม้นะคะยำหน่อไม้นะคะ
แต่ทั้งอื่นไม่รู้เรียกอะไรเนาะ
กินคล้ายๆใบหมากตูมนี่ค่ะมีความคล้าย พริก พริกบ่เผ็ดค่ะ เผ็ดไหมปะไม่เผ็ดนะนี่
พริกมันกำลังจะยังไม่ทันเผ็ดกินก่อน <laughs>
มีพี่น้องว่า ป๋าบอลเว้าเหนือกะได้เด้อว่าซั่น คนพี่น้องทั้งจังหวัดน่านนะคะทั้งเหนือค่ะ ช่องป๋าบอลคนน่านนะคะพี่น้องเว้าเหนือ เพิ่นเว้าภาษาเหนือเพิ่นเลยค่ะ ข้าวตองค่ะ
ผักกับนี่มัน หาไม่ได้ตามทั่วไปนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย
<laughs> หายากเด้ค่ะพี่น้อง ผักกับนี่
แต่ละอย่างนี่มันเหมือนจะง่ายนะแต่มันหาไม่ค่อยมี ท่านไม่เชื่อลองนะ อะไรนะ
ดอกข่า
ดอกข่า มะตูมแขกเนี่ย ข้าวตองเนี่ย ลิ้นฟ้าเงี้ย นะ
ดินฟ้ากำลังมีอะค่ะช่วง
แม้แต่หัวปีตามตลาดก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะ
ป๋าได้ปรุงเพิ่มไหมคะ
นิดนึง
แมงวัน มืดครึ้มเบิดมือเลยค่ะตก เบิดคืนค่ะ เบิดมือเบิดคืน อันนี้วอเตอร์เคสค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บก็กินผู้เดียว หิวข้าว
<laughs> ได้เวลามัน บำรุง เบบีอยู่ในท้องนะครับ บำรุง
ตอนนี้หาตามตลาดก็บ่มีแล้วค่ะทั้ง อำเภอที่ส้มอยู่ ฮอดอำเภอเวียงสาพุ่นนะคะ บ่ค่อยมีขายแล้ว
มันจะลงละ
<laughs> ภาษาเหนือมาแล้ว
มันจะลงละ มันจะหมดฤดูละ
เห็ดไข่ก็กำลังสิเบิดฤดูแล้วค่ะ เดี๋ยวส้มจะไปหาดอกจุ๋มมาแกงจัก คลิปอยู่ค่ะ
ดอกที่เป็น ไอ้เป็นหัวนี่มัน หายากเนาะที่จะหาได้เนาะ
ดอกตูมมันเหรอคะ ดอกจูมโลแพงเด้ค่ะพี่น้องทางนี้ พี่น้องบางท่านสิเข้าใจว่ามัน ดอกบานมันจังหอมเอาแม่นอยู่ค่ะเอามาตำ ป่นตำแจ่วนะคะ แต่ว่าดอกจูมเอามาแกง สุดยอดเลยค่ะ มีความกรอบความหวาน สิมีความไข่เห็ดละโงกนะคะ
เห็ดไข่กับเห็ดไข่เหลืองอันไหนอร่อยกัน
คนละแบบค่ะ
เป็นแบบ เทียบกันไม่ได้ครับ เพราะว่ามันคนละอย่าง <laughs> อร่อยทั้งคู่
เสือกับสิงค่ะ
เห็ดไข่เหลืองก็อร่อยอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
งั้นเขาจะได้เป็นพวกเมือกเป็นเยลลี่นะทั้งนั้นนะ
เห็ดไข่เหลืองทางเหนือก็คือเห็ดละโงกนะคะพี่น้อง จังหวัดน่านสิเอิ้นเห็ดไข่เหลืองเนาะ ถ้าสีขาวเด้ คันสีขาวสิเอิ้นเห็ดหยัง ถ้ามันเป็นสีขาว
ไข่โลไข่เหลืองเนี่ย เขาพูดคุมไม่หมดแล้ว ไข่โลไข่เหลือง สีขาวอาจจะเป็นไข่โลอย่างเงี้ยถ้าสีเหลืองเป็นไข่เหลืองก็คือพูดรวมเลย
ละโงกเหลืองละโงกขาวเนาะค่ะ อาหารหยังก็ตามเนาะค่ะพี่น้องตามฤดูกาลแซ่บสุด
ใช่ครับ
เอามาแช่เอามาฟิตเอามาหยังก็บ่คือกินแบบสดๆค่ะ เว้าจั่งซี้สิได้แกงหน่อไม้สู่พี่น้องกินคุมื้อเด้อค่ะ <laughs> ยืนหน่อไม้ แต่ทางภาคอีสานบ้านเฮา แกงคุมื้ออีหลีแล้วเนาะค่ะ แกงเป็นอาหารว่างเลยค่ะพี่บอล
เออ
ค่ะ เที่ยงมานี่แกงหน่อไม้เนาะค่ะสดฮ้อนๆกินกันหลายๆคน กินกับข้าวก็ได้กิน เล่นก็ได้
ทางเหนือเหมือนกันทางเหนือตอนนี้ก็ แกงหน่อไม้ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูอะไรเงี้ยครับ หน่อไม้ไร่อะไรเงี้ย
ไผบ่ได้อยู่ทางเหนือส้มอยากให้ได้กินหน่อไม้ทางเหนือเด้ค่ะ หน่อไม้ไร่คือกันค่ะพี่น้องแต่ว่าหน่อไม้ทางเหนือมันสิกรอบ อ่อนกว่า มันขึ้นตามภูตามเขาเนาะค่ะมันก็ ดินสิดีกว่านะคะ
มัน อยู่ในเขตป่าครับ เป็นเขตป่าเขตอุทยานเป็นป่าไม้ ห้ามบุกรุกอย่างเงี้ยมันจะมีของป่าของอะไรเงี้ยเยอะ
ผสมกับบ้านช่วงนานี้เนาะค่ะเอาหน่อไม้ต้มทางนี้ค่ะไปฝาก <laughs> ทางบ้านอีสาน
แล้วแต่ชุมชนอย่างเงี้ย ก็ ขึ้นไปอีกนิดก็เป็นเขตป่าแล้ว จะไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรทั้งนั้นเลย จะมีเฉพาะชุมชน หนาแน่นเท่านั้นที่จะมีเอกสารสิทธิ์
แต่ว่าพี่น้องก็สิเห็นแบบ เอ้าคือได้ตัดต้นไม้มันสิเป็นพื้นที่ทำกินนะคะพี่น้อง ตามเขาเนาะค่ะเพราะว่าทางเหนือเพิ่นสิบ่มีพื้นที่ราบ ก็ต้องเป็นพื้นที่เพาะปลูกตามเขาเล็กๆเนาะป๋า
ครับทางรัฐก็จะแบ่งให้ทำกินบ้าง จัดโซนให้ทำกิน ทำไร่
มัวแต่คุย ป๋าบอลกิน <laughs> เบิดนี่ป๋า เอามาแบ่งเขตค่ะ ไม่ชิมลาบสุกเนาะ มะนาวหนูใส่มะนาว ลาบสุก
ลาบสุกไปอีกแบบนึงเนาะ กินเนื้อกินอะไรก็ไปอีกแบบนะ
ค่ะ
ของส้มกับผมนี่ประมาณว่า ชิมรสชาตินี่ รู้เลยนะครับ ตายแบบวัวนี่เชือดมากี่ชั่วโมงนะ5-4 ชั่วโมง6 ชั่วโมง20 ชั่วโมงนี่รู้เลย
สายเหนือค่ะ
แยกธาตุแยกอะไรได้ กินเยอะๆกินเยอะบำรุง
เอาให้หมดค่ะ
กินมื้อเช้าเนาะวันนี้เนาะ ประมาณสัก9 โมงประมาณนี้ครับ
ข้าวเช้าตอนสวยค่ะ
อยู่กันในป่าในเขาเนี่ยสองคนเนี่ย งองแงงงองแงงกันอยู่เนี่ยครับ
เงียบสงบดีค่ะพี่น้อง บ่วุ่นวาย แต่ก็คนมักเนาะค่ะจังอยู่ได้ มาเที่ยวนี่พอมาได้อยู่เด้ค่ะพี่น้องแต่ว่ามาอยู่เลยนี่เอาแน่อยู่เด้ค่ะ แซ่บ แก้วมังกรว่าสิเอามากินค่ะพี่น้อง บ่ได้กินซ้ำอิ่มก่อน <laughs> ไปละค่ะ เว้าทิมไว้ก็สิว่า สมก็มักอยู่แบบนี้แหละค่ะพี่น้องมาอยู่แล้วมันก็ธรรมชาติดีเนาะค่ะมีความสุขดี อยู่ไปอยู่มาก็มักค่ะเพราะสุดท้ายคนเฮาก็อยากอยู่กับธรรมชาติจังซี่แหล้วเนาะค่ะ ไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะช่องป๋าบนคนน่าน
ครับ
กลายเป็นบุญเลยเด้ <laughs> ป๋าบอลคนน่านค่ะพี่น้อง
<laughs>
ฝากเป็นกำลังแรงใจเพิ่นเด้อค่ะ
ครับ
ไปแล้วเนาะค่ะ <coughs> ขอบคุณพ่อพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจส่งคลิปต่อๆไปค่ะส้มซ่าพาแซ่บกับป๋าบอลคนน่านค่ะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ